เจ๊มาเจ๊มามาแล้วมาแล้วมาเห็นก้อนเมฆ
ว้ายมาแล้วมาแล้วมือ
กูตายแล้ว ไม่ทันกูตลอดเลยอ่ะ โอ้ไม่รอดไม่รอดแล้ว
โอ๊ย
เออศพเน่าบูดปูดตาย
ยายนะอย่าโอ๊ย
อะไรคือมุดขึ้นมาเมื่อกี้เห็นนะคะอะไรคือมุดขึ้นมาเห็นนะคะเมื่อกี้
ศพเน่าเวอร์ผุด
นครที่ไม่เคยหลับไหลอีกแล้วคุณแม่
อะไรอยู่บนหัวเนี่ย
ก็สายฟ้าไงแม่ก็เราใช้เอฟเฟกต์ทองอ่ะคุณแม่
อะไรอยู่บนหัวเนี่ย
จริงมันไฮโซโก้เก๋บรเก๋บรกูเวอร์
ใช
แรง่มาก
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วมันเลิศนะคุณแม่ ปั่นค่ะปั่นค่ะ
ก็นึกอยู่ว่าก้อนอะไรอยู่
ไฮ โว้
สวัสดีค่ะ OMG อูอันเดคืออะไรตัวอะไร
เย็นเดท มึง อีตัวเฮียนั่นน่ะอีดอกอีที่มันชอบ อีที่มันอีแฟรงเกนสไตน์อะมึง
ฮะ
อ๋ออีตัวพุ่งได้เหรอ
อ๋ออีแฟรงเกนสไตน์อะคุณแม่ไม่โอเคอ่ะอ๋อ
ฉันกำลัง
มึงอีแฟรงเกนสไตน์
สายฟ้าเปียซังเวอร์
อีแฟรงเกนสไตน์มันจะเอากู โอ๊ย
หล่อนโดนทุบหลังไปซะเถอะ
คุณแม่ จริง หนูจะโดนทุบหลังแล้วคุณแม่อุ้ยไม่โดนค่ะมึงก็มาสิอีเหี้ยดิ
จะถอดรหัสนะคะก็จะถอดรหัสนะคะอย่าเล่นนะคะ
ตั้งใจอยู่คุณแม่จำรหัสไม่ได้อยู่แบบนึง
โอ๊ย คุณแม่
เย็นหลังหักแล้วค่ะ
จริงกูหลังหักแล้วคุณแม่
เดี๋ยวขอสักครู่นึงเดี๋ยวจะไปวิ่งป่วนแปดช่วยนะคะ
เอา จริงเหรอเราจะวิ่งป่วนแปด มึงอะไรคะมึงอะไรคะ
เราจูไปสักเครื่องนึงเดี๋ยวฉันไปช่วย
ได้แม่ป่วนแปดว่าว้ายเกือบปีดอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องสูโอ้ยสูโอ้ย โอ้ย แม่มันเอาหนู มึงแล้วก็วิ่งอยู่ที่เดียวอ่ะอีดอกไม่ไปที่ไหนเลย
ยายมี ใช่ไหม
จะทำปั่นชำปั่นชำจะเสร็จแล้วคุณนะ
ว้าย โอ๊ย
โอ้ยไปไม่รอดแล้วไปพอดี
เลิศไม่เป็นไรอีนี่มันเอามันอุ้มเราไม่ได้มึง ไม่เป็นไร
เอาทำไมอ่ะ
หล่อนปั่นเลยหล่อนปั่นเลยเดี๋ยวฉันลุกขึ้นเอง มันเอาไม่ได้แกโอ้ยมันไปเอาใครอ่ะมันพุ่งได้นะมึงระวังนะใครมาช่วยฉันอีรถเหรอ
อุ้ย มาหากูมาหากู
เราช่วยหล่อนช่วยหล่อนช่วยหล่อน
ไปมา อุ้ยคุณแม่
ไปถอดดวงตาสิไปถอดดวงตาสิ มาช่วยกันให้งานจบ
มันกลับมามันกลับมา มันกลับมาไปก่อนไปก่อนมึงไปก่อนไปก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
ฉันพุ่งเลยกระเทยชัวร์เวอร์คุณแม่นอยอ่ะ
ไปคุยกับรากมะม่วง
โอ้ โอ้
โอ้ โดดที่ดงเวอร์
เดี๋ยวดีดงบลาอีดอก มึง
ช่วยด้วย somebody help me
แต่นึงอยากกูเราจะคานไปหามึง เพื่อนรัก อีรถ ว้าย
เออเจ็บสี่แล้วเหรอ
มี
เอาอีดอก
เว้ยเป็นไปอีดอก
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ย มึงทำไม หัวย้อนหายไหม จบ นึงมันเอามันอุ้มเราไม่ได้มึงมันอุ้มเราไม่ได้
โอ้โหอีดอกพุ่งไปพุ่งมาเว้ย
จริงมันพุ่งไปพุ่งมาว่า
ทุเรศ
เอาอะไรอ่ะตีผ่านเราเขารู้กำแพงแล้วเหรอรถไปปะ
จริงกูงงอ่ะ หาทำสุดๆ
ตอนฮิวได้เท่าไหร่
ตัวอะไรโอโตเคฉันงงไปหมด
โอ๊ย
เออพุ่งแล้วพุ่งแล้วล่าสุดเออยังไงยังไงยังไงโอ้ย จังไรคนเว้ย
โอ๊ย โอ๊ยมึงมันหมั่นไส้ใครมันหมั่นไส้ฉันหรออย่านะอย่าทำ
เปลี่ยนลุกเองไม่ได้เหรอ
ลุกได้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 แต่กูหาที่คานก่อนกูกระดึบไปไกลๆก่อนกูกระดึบไปไกลๆก่อน คุณแม่ กูมาแล้วค่ะกูไปละ
โอ้วางลงปากเก่งอีดอก
กูไปละค่ะอีกระเทย
วิ่งไปวิ่งมาเวอร์อีบ้านี่
โอ้ยมันไล่ใครอ่ะ
ไม่รู้
มันไล่อีรถอีดอก
ใครที่ลุกเออใครที่ลุกก็รู้อะไรคนนั้นแหละคุณแม่
มันไล่อีรถมันไล่อีรถมึงกูปั่นละ <laughs> ลากอดกระเทย อุ้ยอย่า
มันวางดวงตาปีศาจมรณะใส่ฉันเวอร์
จริง
มานี่เร็วชื่อตรงนี้
เออห้องใส่มันมึง
โอ้ยเหี้ยเกินกินขี้ไปเฮ้ยอุ้ย
เออ เฮ้ยอุบาทมากแก
เออ
เฮ้ยพูดอะไรอย่างไม่ได้พูดอะไรนะเมื่อกี้
หา กี่โมง
อย่าพูดเลยนะเหลี่ยมเมื่อกี้ ผิด
ฉันอยู่นี้คุณแม่สภาพแย่ๆรักษาตัวก่อนค่ะ
เนี่ยนี่ ฉันอยู่ในลืบเนี่ย
อีดอกเอ้ยตลกอ่ะเหี้ยหาทำ เหี้ย
โอ้ยมันปล่อยวางดวงตาฉัน
อีรถคานได้นะมึงมันคานเร็วอยู่อีรถคานออกมาก็ได้คานออกมาดวงตา มันคานเร็วโอ้ยอีนี่ก็ใจบุญเหลือเกินนักบวชหญิงเวอร์ ยังไงแม่
โอ้ย บอกปอบโอ้ย
วิ่งก่อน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 อย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งช่วย
<laughs> โอ
พี่พอรู้ไหมว่า skin 6 หมดเขตวันไหนเกวน
้ ยนะ
skin 6หมดเขตวันไหน
วันที่ 23ค่ะวันที่ 23นี้
หมด วันที่ 23ค่ะ
อุ้ยอีจังไรเฮ้ย
โอ้ยอีจังไรอีรถทำใจดีๆไว้ เราทำใจดีๆไว้ อย่าแล้วก็จะตายแล้วมึง ระหว่างมึงกับอีหยาใครจะตายก่อน
เลือดขึ้น เลือดขึ้นสมองแล้วคุณแม่แป๊บนึง
โอ๊ย มึงเราฮิวกันก่อนไหม
ฉันตามไม่ตายฉันตามไม่ตาย ฮิวก่อนมาฮิวกันก่อนเร็ว
ฮิวก่อนฮิวก่อนสภาพย่ำแย่รักษาตัวก่อนค่ะกระเทย
ให้รวมกลุ่มกันก่อน
เร็ว
มาสักหนึ่งอ่ะ
กูพิวกูพิวกูพิวเล
กูฮิวกูฮิว
อุ้ยิอีเหี้ยเอ้ย
ศ
เอาตายเลยกูฮิว advance heal
เล
อุ้ยดอกิพุ่งเกิน
ศ
มันพุ่งเกินนะ
จริงมันพุ่งเวอร์คุณแม่เราต้องดูหลังดีๆ
ต่อไปใช่ครับ
เอาใครเนี่ย
ต่อไปอีนี่ต่อไปอีนี่
โอเคโอเค
ซ้อมแซมซ้อมแซมหอยซ้อมแซมหอยต่อไปฉันต่อไปฉัน
เลิศ วาย
ไม่เจ๊มาเจ๊มามาแล้วมาแล้วมาเห็นก้อนเมฆ
ว้ายมาแล้วมาแล้วมือ
กูตายแล้วไม่ทันกูตลอดเลยอ่ะ โอ้ไม่รอดไม่รอดแล้ว
อ้าย
แหละ
อย่า
มันช้าเกินมาก
ไม่ อย่าไม่
ออโต้เก ออโต้เก ฉันไม่ตายฉันต้องไม่ตาย
โอ๊ย
ศพเน่าบูดปูดตาย
ยายนะอย่าโอ๊ย
<chuckles> อะไรคือมุดขึ้นมาเมื่อกี้เห็นนะคะอะไรคือมุดขึ้นมาเห็นนะคะเมื่อกี้
ศพเน่าเวอร์ผุดพุดขึ้นมาเลย เอาอีเกินลอยมา
โอ้
ทำงานแล้วมันจะมะพร้าว
โอ้ โอ๊ยมันหยุดของมะพร้าวหยุด นี่คือวันหยุดของมะพร้าวค่ะ
มะพร้าวไม่ได้ไปเที่ยวเลยอ่ะน้อยอ่ะ
เออมะพร้าวไม่ได้ไปเที่ยวเลยอ่ะมึงหยุด มึงหยุดนะคะ นี่คือวันหยุดของมะพร้าว โอ๊
<chuckles>
ย
ทำอะไรอ่ะ
มันนี่คือวันหยุดของมะพร้าว
มันจะพุ่งแล้วมันจะพุ่งแล้วโอ้ยเฮียเกิน
โอ๊ย วันหยุดของมะพร้าวโอ๊ย จุดเลยจุดเลยกูลมกูตาย จุดจุดสิคุณแม่
บอกเพื่อนว่าจูสจูสบอกงี้
โอ๊ย โอ๊ยไม่เป็นไรแกอย่างน้อยก็ยังจูกได้นะคะกดไลค์กดแชร์อีดอก
ออกมาเลยดีสุด
ออกมาเลยที่สุดๆโอ๊ยกูจะบ้า